โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง เป็นโครงการที่กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชอื่นทดแทนข้าวในฤดูนาปรัง เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตั้งแต่การผลิต การจัดการคุณภาพผลผลิต และการตลาด ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในอาชีพการเกษตร
จังหวัดกำแพงเพชรมีพื้นที่ทั้งหมด 5.3 ล้านไร่นะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม ประมาณ 3.2 ล้านไร่นะคิดเป็นร้อยละ 57ครับก็ถือว่าจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองเกษตรกรรม พืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ3อันดับแรกก็จะมีข้าว นะแล้วก็มันสำปะหลังอ้อยโรงงาน เมื่อประมาณปี 2555 จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเคยมีการปลูกข้าวนาปังนะครับถึง 800,000 ไร่ นะครับแล้วต่อมาเกิด ภาวะวิกฤต นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณผลผลิตข้าวที่ออกมามากเกินไปนะครับและในช่วงนั้นเกิดวิกฤตขาดแคลนน้ำในการทำนาปรัง กรมส่งเสริมการเกษตร นะครับจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลาย เพื่อทดแทนนาปังนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะปรับสมดุลนะครับ demand supply ของข้าวนะครับไม่ให้ออกสู่ตลาดมากเกินไปซึ่งเกิดผลกระทบ ในราคาข้าวที่ตกต่ำในขณะเดียวกันลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำในการทำนาปัง โดยส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย หันมาปลูกพืชอายุสั้นนะครับอายุก็ไม่เกิน120 วัน ใช้น้ำน้อยและที่สำคัญนะครับ พืชเหล่านี้เนี่ยสร้างรายได้ให้มากกว่าการทำนาปรัง
ปกติแล้วผมจะทำนาแล้วลงนาปังเนี่ยมันก็รู้สึกจะลงทุนเยอะแล้วก็ได้ก็ไม่เท่าที่ควร
ปัญหาตลาดการขายมันก็ราคาถูกบางทีเราจะเกี่ยวฝนมาเงี้ยมันก็ราคาถูกแล้วก็เราก็ต้องสูบน้ำเยอะด้วย
คือตอนแรกทำนาแล้วการลงทุนเยอะแต่ถามว่าผลกำไรก็ได้น้อย ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาผมก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือ หันมาทำข้าวโพด
ทำนานาปัง นาปังนี่ใช้ต้นทุนสูง ใช้น้ำเยอะ
ซึ่งการทำนาปังนะครับ การใช้น้ำนะครับในช่วงนาปังนะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถั่วเขียวนะครับ การใช้น้ำนะครับ ก็ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แตกต่างกัน
เพราะว่ามันใช้ทุนน้อย แล้วก็ เราสูบน้ำประมาณ 3-4 ครั้งเราก็จะได้เก็บเกี่ยว แล้วก็ เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะเหมือนทำ นาปังอะ
ก็หันกลับมาทำพืชหลังนาก็คือเน้นข้าวโพดกับถั่วคราวนี้ตอนที่ทำข้าวโพดนี้รู้สึกว่าดีมากเลยฮะไร่หนึ่งจะประมาณตัน 1,500 โลกับเท่ากับไร่ละหนึ่งเกวียน
ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาผมก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือน่าจะหันมาทำข้าวโพดถอดดอกครับเพราะเขาทางเขาจะประกันราคาไว้ที่ 15-16 บาท
ถั่วเหลืองอะเหรอถั่วเหลืองต้นทุนการผลิตก็ เราใช้ต้นทุนน้อย แล้วก็ ประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ย เราจึงหันมาใช้ ทำถั่วเหลือง
การดูแลรักษานะครับก็ต่างจากการทำนาปังนะครับ ซึ่งนาปังนะครับจะมีโรคและแมลงค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถั่วเขียวนะครับ การดูแลก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็น้อยด้วยครับ ก็ใช้ระยะเวลาแค่เพียง 70 วันนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ
คุ้มมากครับถ้าหันกลับมาทำพืชหลังนานี่คุ้มเยอะนะฮะแล้วหลากหลายแล้วทุกคนในหมู่นี่ เหมือนกับร่วม คนหนึ่งทำแล้วทำได้มากเดี๋ยวนี้เริ่มทำกันเยอะมากครับ
ไร่ประมาณ 300 โล โลละ 17 บาทนี่ก็คิดดูแล้วก็ จะได้เยอะกว่า เพราะว่าข้าวบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ไร่ละเกวียนอะไรเงี้ย เกวียนมันก็ประมาณ 6,000 เงี้ย
ปีแรกก็จะลงทุนเยอะหน่อยครับแต่ผลผลิตเนี่ยก็คือไร่หนึ่งอย่างน้อยก็ตัน 5ถึงตัน 7ก็ราคาประกันไว้อยู่ที่ 15-16 บาท ผมก็คิดว่ามันก็พอคุ้มกับที่เราลงทุนไปนะครับ
ถั่วเขียวนะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ให้ผลผลิต ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ได้ตันนึงก็อยู่ประมาณ 23,000 กว่าบาทนะครับ
การส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรังนะครับเป็นกิจกรรมที่อยู่ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นนโยบายของภาครัฐนะครับ โดยต้องการให้พี่น้องเกษตรกร มีการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด จังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีการทำนาปรังในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนทุกปีนะครับปัญหาที่ตามมาคือการขาดแคลนน้ำนะครับปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการปลูกข้าวนะครับมีผลทำให้ผลผลิตเกิดความเสียหาย จำนวนผลผลิตต่อไร่ต่ำคุณภาพต่ำนะครับแล้วก็จำหน่ายได้ในราคาที่ต่ำซึ่งไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานะฮะและ เห็นควรที่จะต้องมีทางเลือกให้แก่เกษตรกร นะครับได้ประกอบอาชีพที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่าภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรและในปี 2565 นี้นะครับจังหวัดกำแพงเพชรมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ พัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรกิจกรรมปลูกพืชหลากหลายของฤดูนาปังนะครับจำนวน 630 รายพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 7,788 ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้เกษตรกรได้ผลิตสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะครับ และเป็นที่ต้องการของตลาดครับในส่วนของกิจกรรมการปลูกพืชหลากหลายของฤดูนาปังนี้นะครับได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร ในเรื่องของการปลูกพืชอายุสั้นใช้ต้นทุนน้อย ใช้น้ำน้อยและให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการทำนาปัง ซึ่งเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกร อาทิเช่น การปลูกข้าวโพดหลังนาถั่วเขียวถั่วเหลือง และพืชผักเป็นต้นครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากจะปลูกพืชทดแทนการทำนา นะครับก็สามารถที่จะ ศึกษาหาความรู้หรือปรึกษา นะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ประจำตำบลซึ่งมีอยู่ในทุกพื้นที่นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีเกษตรกรต้นแบบที่ทำอาชีพนี้ได้ผลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยรายได้ดีนะครับกำไรไร่หนึ่งเนี่ย 2,000 ถึง 3,000 บาท นะครับถั่วเหลืองถั่วเขียว นะครับข้าวโพดหวานแล้วก็พืชผักต่างๆนะเรามีเกษตรกรต้นแบบที่มีความรู้ความชำนาญตั้งแต่กระบวนการปลูกการบริหารจัดการรวมทั้ง การจัดการเรื่องการตลาดที่เป็นระบบด้วย นะครับ